โอ้ยโอ้ย นี่นี่นี่ โอ้ยตัวนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เดี๋ยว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  อ้าว กองทัพปลาก็ ราดซอสน้ำปลา สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนาๆนะพบกับผมช่างณเดชน์นะครับจากช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ วันนี้ไม่มีมือไหว้นะครับเพราะว่า มือหนึ่งถือกล้องอีกมือหนึ่งถือร่มนะ ก็ช่วงนี้ พายุอะไรนะซิลากูอะไรเนี่ย ก็ถล่มน่าจะหลายๆพื้นที่ของประเทศไทยเลยครับตราดเนี่ยก็ถือว่าโดนหนักเหมือนกันนะ แต่ ทางบ้านผมเองเนี่ยที่ตำบลแหลมกลัดเนี่ย ก็หลายๆจุดก็ต้นไม้หักโค่นหลังคาเปิดหลังคาพังก็เยอะอยู่ครับ แล้ว ฝนตกลงมาเนี่ยติดๆกันเนี่ย2 วัน 2 คืนแล้วนะ ทำอะไรไม่ได้เลยครับก็คลิปวิดีโอ กับการหาอยู่หากินต่างๆเนี่ยก็หยุดไว้เลยเพราะว่า ฝนตกแบบเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายเนาะ แต่วันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆพี่น้องๆเนี่ยไปดูที่บ่อนะบ่อพอเพียงครับ เป็นบ่อ เป็นสระ น้ำที่อยู่ในสวน ของผมเองว่า จะมีอะไรครับเดี๋ยวตามไปดูด้วยกันฮะ เนี่ยครับตกจนน้ำเริ่มท่วมขังแล้วเนี่ย แล้วนู่นครับ บ่อพอเพียง <laughs> หลายๆคนอาจจะรู้จักแล้วนะครับผมเคยทำคลิปให้ดูแล้วเนาะ ที่ผมตั้งชื่อมันว่าบ่อพอเพียงเพราะว่ามันก็จะมี ปลามี ปลาดุกบ้างปลานิลบ้าง ที่ ผมปล่อยไว้เลี้ยงไว้ก็ พอให้ตกหาได้กินบ้างเนาะ หลายๆช่วงเนี่ยที่ ผม หากิน ตามธรรมชาติไม่ได้เนี่ยผมก็จะ มาหากินอยู่กับบ่อพอเพียงเนี่ยครับนี่นี่อันนี้บังลันนะ ฝนตกและน้ำท่วมสูงครับก็ไม่มีเวลาได้ไปใส่อ่ะ ก็ตั้งทิ้งคาโดอย่างเงี้ยเดี๋ยวจังหวะดีๆอากาศดีๆอาจจะได้ไปทำคลิปดักกระบอกปลาไหลกันอีกนะครับ นี่ครับบรรยากาศบ่อ บรรยากาศสระนะ น้ำท่วมสูงนี่เต็มขอบบ่อแล้วครับนี่ ก็ปลาดุกเนี่ยปล่อยไปสัก 200-300 ตัวได้แต่ว่าก็น่าจะ หลายปีแล้วครับ เคยล่าสุดเนี่ยที่เคยตกและติดเบ็ดมาเนี่ย พอตัวหนึ่งเกือบ10 โลแล้วครับก็กินไม่ไหวแล้ว ก็ปล่อยทิ้ง <laughs> กลับไปอีกก็ให้มันอยู่ในนี้ครับแล้วก็ที่ปล่อยอีกอย่างหนึ่งก็เป็นพวกปลานิลนะครับ ปลานิลนี่ก็ปล่อยก่อนปลาดุกอีกน่าจะ เกือบ10 ปีแล้วอ่ะแล้วมันก็ตกกินได้เรื่อยๆมันก็ออกลูกออกหลานอยู่ในเนี้ยนะผมก็เลยตั้งชื่อมันว่าอนุนเป็นกระชังใส่ปลานะครับ <laughs> เวลาได้ปลาจากธรรมชาติมาผมก็จะมาใส่กระชังขังไว้ที่บ่อเนี่ยเนาะ ก็ ปกติเนี่ยถ้าอยากกินปลาเนี่ยถ้าหาธรรมชาติไม่ได้เนี่ยก็จะ ตกในบ่อเนี่ยแหละครับมันก็ได้แต่ว่าตัวไม่โตหรอกก็ฝ่ามือบ้าง เต็มที่ก็สักโลครึ่งโลเนี่ยก็พอมีครับแต่ว่ามันไม่ค่อยจะกินเบ็ดครับตัวใหญ่ๆก็อาจจะได้สักตัวฝ่ามือไปแกงไปต้มอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ที่ผมจะพามาดู ตอนนี้ก็คือนี่ครับผม <laughs> พกสวิงมาด้วย แล้วจะไปทำอะไรครับเดี๋ยวตามไป ดูนะ ผมเห็นเนี่ยปลามันเหมือนมีปลาเข้ามาอยู่ครับเดี๋ยวดูว่า จะตักได้ไหม นี่ ตรงนี้จะเป็นร่องรางนะครับ เป็นร่องน้ำที่ใช้แมคโครเล็กขุดมาเพื่อที่จะ ให้มันระบายน้ำออกจากสวนทุเรียนเนี่ยไม่ให้มันท่วมขังนะเพราะว่าทุเรียนเนี่ยถ้าน้ำท่วมเนี่ยมันก็จะตายนะครับนี่ ร่องรางไหลมาอย่างนี้ตอนแรกมันไม่มีน้ำหรอกครับตรงนี้แต่ว่าฝนหนักมา2 คืน 2 วันละ ก็น้ำขึ้นมาสูงขนาดนี้แล้วครับขึ้นมาจากสระเนาะ เดี๋ยวฝั่งนี้ครับจะลึกหน่อย นี่ครับ มันก็จะเป็นท่อข้ามมานะผมเอา เขาเรียกอะไรรอบเนี่ย มา ขวางไว้เผื่อมีปลาเข้ามาไม่ให้มันเข้ามาอยู่ในท่อเนาะก็ นู่นครับมันไปทางนู้น นู่น ปากสระตรงนู้นครับเห็นมีปลาอยู่เดี๋ยวไปดูด้วยกันว่าปลาอะไรครับเดี๋ยวใช้สวิงตักเอาเลย ตรงปากสระเนี่ย จะทำเป็นเขาเรียกอะไรเป็นงาเหมือนงารอบอะนะปิดปากสระไว้อย่างนี้ก็เพื่อที่จะล่อปลาเนี่ยให้มันเข้ามาในรางเนี่ยนะครับแล้วผมก็ เอาอาหารปลาเนี่ยอ่อยไว้ด้วย <laughs> ก็ พอดีน้ำมัน ท่วมสูงอ่ะน้ำมันเข้าร่องรางมาเนี่ยเผื่อมีปลามาครับแล้วผมมาดูรอบนึงแล้วเหมือนจะเห็นเป็นพวกปลานิลอยู่ครับ เดี๋ยวลองช้อนดูกันยังไม่เห็นตัวครับ อุ๊ย มีครับ โอ้นี่ โอ้เดี๋ยวโอ้ยสวิงอ่อนเดี๋ยว นี่ครับโอ้ เอาได้กับข้าวแล้ว โอ้โห โอ้ย อีตอนเอาเบ็ดมาตกนี่ <laughs> ไม่ได้เลยครับตัวขนาดนี้นี่ ว้าว โอ้นี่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 โอ้ยเดี๋ยว หลุดไปหาย นี่ครับ โอ้ยใหญ่เลยนี่ เห็นเทียบกับมือนี่ อ้าว ถือว่าได้กับข้าวนะ ตัวหนึ่งแล้วครับเดี๋ยวดูมีอีกหรือเปล่า น้ำมันลึกแล้วก็ขุ่นครับมองไม่เห็น อุ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก นี่ครับ เดี๋ยวโยนไว้ นี่ก่อน มาแล้วนะตัวหนึ่ง เมื่อกี้โดนตัวมันแล้วครับแต่ว่ามันยังไม่เข้า ต้องไล่ให้มันไปหา ปากทางออกให้มันไปชน เขาเรียกอะไร ปากทางปากล่างอะฮะ กักเป็นหางอวนไว้อยู่ครับนี่ โอ้ยดู มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง เออ โอ้ยโอ้ย นี่นี่นี่ โอ้ตัวนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่เดี๋ยว ขอจับสวิงให้มันอ่อน นี่ครับ นี่ เอา เดี๋ยว สองตัวแล้ว เฮ้ย นี่ครับ โอ้ยตัวนี้ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีกโอ้ย นะ อึ๊บ นี่ครับ อึ๊บ อ้าว หายไปไหนแล้ว เดี๋ยวต้องมาไล่ตรงหัวล่างใหม่นะ ไล่ ไล่ให้มันไป หาปากทางออกไปติด อวนติดตะข่ายให้ได้ครับ ก็ ลองมาตักมาหาแบบง่ายๆนะครับ ขี้เกียจใช้แหใช้ตะข่ายให้มันยุ่งยาก เพราะว่ามันก็อยู่ในรางนี่อยู่แล้ว แย่ไปให้สุดดู นี่ไหม อุ้ย เหมือนจะมีโดนสวิงอยู่ อุ้ยมีครับโดน นี่ เดี๋ยว สวิงอ่อนมากครับเดี๋ยวจับคนก่อน นี่ครับ ตัวที่สาม นี่ครับ <laughs> แต่ตัวนี้จะเล็กกว่าตัวแรกกับตัวที่สองหน่อย โอ้ นี่ <laughs> บ่อพอเพียงนะครับนี่ตัวง อ้าว มีอีกไหม เงียบแล้วครับ ไม่น่ามีละ น่าจะหมดแล้วครับ ก็ น่าจะมีแค่3ตัวเนี่ยนะ ก็เท่านี้ก็หมานแล้วนะครับ <laughs> ปลาในบ่อ นี่ครับเวลาที่หากับข้าวไม่ได้เนี่ยก็ยังมีนะ ยังมีปลาให้กินครับ วิถีบ้านนอกเนาะ แล้วก็ มีบ่อมีสระก็ ใส่ปลา ไว้ มีอาหารก็ หว่านให้บ้างไม่มีก็ปล่อยตาม ยถากรรมนะมันก็มีอาหารอยู่ใน บ่อในสระของมันเองก็ พอได้กินครับ ตกเนี่ยไม่เคยได้ไซส์ขนาดนี้เลยนะ <laughs> มัน ไม่กินเบ็ดครับไซส์ขนาดนี้เนี่ยปกติจะได้สักฝ่ามือฝ่ามือ เอา ไปแล้วครับ3ตัวนี่ ก็เดี๋ยวไปทำเมนูอะไรเนี่ยก็รอติดตามกันนะช่วงนี้ หาคลิปข้างนอกไม่ได้ก็เอาคลิปใกล้ๆบ้านเนี่ยแหละนะครับ <laughs> ตัดกันมาที่ ครัวพื้นบ้านของเราวันนี้นะครับมีปลานิลทอดกรอบนะวันนี้ ก็ปลานิลที่ ผมไปตักมาในร่องนะครับ ก็ได้ทั้งหมด3ตัวเนาะแต่ว่าวันนี้จะทอดแค่2ตัวนะครับนี่ วันนี้ก็ให้พี่สาวโชว์ฝีมือนะครับ <laughs> นี่ ตอนนี้นี่ที่เราไม่โดนด่าเนี่ยก็เพราะว่าเรากำลังบันทึกวิดีโออยู่นะ พี่สาวก็จะไม่ค่อยจะกล้ามีปากมีเสียงนะแต่ว่าเดี๋ยวผมปิดวิดีโอเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะต้องกระหึงกระหังแน่นอนฮะ เสร็จแล้วก็จะตักพักไว้ก่อนนะครับ นี่ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งครับลงทอดเลย นี่ครับ เสร็จแล้วครับ2ตัวตักพักไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำปลาราดกันครับ นี่ครับสวยงามแล้วก็หอมน่ากินมากแต่ยังไม่เสร็จนะตอนนี้มันยังจืดๆอยู่ครับ เดี๋ยวเราจะมาทำ น้ำปลาราดมันกันครับ น้ำราดก็จะใส่น้ำปลาแท้นะครับแล้วก็รสดี น้ำปลาแท้รสดีแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยครับ จากนั้นก็จะคลุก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  พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเนี่ยก็เอาปลากลับไปใส่ เหมือนเดิมครับ
หลัด บนอีนี่ได้
จากนั้นก็ น้ำซอสน้ำปลาที่เราละลายไว้เราก็ราดไปที่ตัวปลาเลยนะ นี่ครับ โอ้ยกลิ่นหอมตลบอบอวนหมดแล้วครับตอนนี้ ก็เป็นซอสน้ำปลาง่ายๆนะครับใครอยากทำตามก็ได้ก็แล้วแต่สูตรนะแต่ว่า ของเราก็ใช้ประมาณนี้ครับ
ไปมาแล้ว
แบบนี้ กลิ่นน้ำปลา หอมมากๆครับ แล้วเราก็จะ พลิกปลากลับไปกลับมาให้ซอสน้ำปลามันเข้าไปให้ทั่วตัวปลานะ แล้วก็ราดอีกสักรอบครับโอ้หอมมากๆเลยครับ น้ำปลานี่แนะนำไม่ต้องเป็นน้ำปลาแท้นะครับเป็นหัวน้ำปลา อ้าวแบบนี้เสร็จเรียบร้อยครับปลาทอด ราดซอสน้ำปลา ปลานิลนะที่เราได้มากันครับทอดกรอบๆแล้วก็ราดด้วยซอสน้ำปลาหอมๆ เสร็จแล้วตักครับ
เดี๋ยวไปกิน
ครับ เรียบร้อยครับน่ากินมากๆเดี๋ยวเรามาชิมด้วยกันนะ มาชิมด้วยกันนะครับ นี่ ราดน้ำจิ้มสักหน่อยนะครับ ข้าวก็ร้อนปลาทอดก็ร้อนนะ ร้อน ปลามันสดอยู่แล้วอะครับทำเมนูบ้านๆง่ายๆเนี่ยโคตรอร่อย อีกสักคำนะครับ
เรากินข้าวก็ดูเลย
นี่ก็ถือว่าได้กับข้าวได้เมนูแล้วนะจาก วันที่พายุเข้านะครับก็เป็นปลาจากบ่อพอเพียงของผมเองเนาะก็พอหาอยู่หากินได้ครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้เนาะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ลากันไปก่อนนะสวัสดีครับ